มานะ 6 นิวรณ์ 5 มีความเกี่ยวข้องกันไหม และถ้ามีความเกี่ยวข้องกันเกี่ยวข้องกันอย่างไรครับ
มานะหกนะคืออะไรนะ ถือตัวลดตัวยกตัวถือตัวจัดหัวดื้อสำคัญตนว่าเลวว่าไม่ดี นี่มานะหกประการ นิวรณ์ 5 เกี่ยวข้องกันไหมมันก็พัวพันกันนะ มานะเป็นสังโยชน์เบื้องสูงครอบคลุมหมดเลย ผู้ที่จะละมานะนะคือตัวสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยคืออรหัตมรรคผู้เดินมรรคในความเป็นพระอรหันต์ ละไม่ง่ายนะตัวนี้ละไม่ง่ายเพราะนั้นวางไว้เป็นกลางๆก่อนก็ได้นะละเท่าที่ละได้ละตัวต้นๆก่อนนะเดินก้าวบันไดขั้น1 2 3ซะก่อนนะ ก้าวสูงไปนะเอาขั้นแรกเนี่ยเปลี่ยนความเห็นให้ได้สักกายทิฏฐิดับให้ได้ ความเห็นผิดในขันธ์ทั้งห้าว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวเราของเรา ต้องเห็นความเสื่อมของขันธ์ห้าให้ได้ ละศีลปตปรามาสให้ได้ ความลูบคลำในศีล วางวัตโกตุละมงคลให้ได้มงคลภายนอกของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ยังทำอยู่ไหมวิ่งดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลูกเสกเลขยันต์ กลัวหวั่นไหวเห็นเขาทักอีก3 เดือนจะตายหวาดเสียวไปนอนในโลงซะหน่อยนะไปแก้กรรมสักนิดหนึ่งไปสะเดาะเคราะห์สักนิดหนึ่งเดินผ่านศาลผ่านต้นไม้ผูกผ้าสามสีก็นะไหว้ซะหน่อยว่าเดี๋ยวมันหักคอนะหรือขับรถผ่านก็บีบแตรหน่อยปิ้นปิ้นนะก็บีบกันใหญ่เลยทั้งถนนทั้งเส้นเลยไปเส้นนี้ อาตมาก็บีบกับเขามาเหมือนกันนะแต่ก่อนใช่ไหมพอปฏิบัติธรรมไปมาก็เลิกบีบตายเป็นตายวะนะรถชนก็ช่างมันผ่านเป็นร้อยครั้งก็ไม่เห็นเป็นไรใช่ไหมมันต้องวัดใจกันไปเลยบางคนก็บอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่มาอีกแล้วไอ้คำนี้ เอาพวกเราหวาดเสียวอีกนะ เอาสักหน่อยก็ดีวะเนี่ยนะกันพลาดเห็นนะ ขาด หลักของกรรมที่ถูกต้องเลย โยมเลยไม่เชื่อหลักกรรมที่ถูกต้องว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ก็เลยไปคิดว่ามีใครเนี่ยบันดาลอะไรได้ ซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิในเรื่องของกรรมแบบที่หนึ่งคือคิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลหรือสิ่งอื่นบันดาลเห็นนะ เพราะโยมไม่ศึกษาพุทธวจนะ โยมหวั่นไหวในคำศาสดาตัวเองศาสดาบอกอย่างนี้เอ้ยไม่เชื่อเสียวเสียวเสียว เดี๋ยวมันเล่นเราใช่ไหมเนี่ยความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิต หยุดได้ไหมล่ะโยมเอาบันไดขั้นนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปเล่นในเรื่องมานะเลยนะเนี่ยไอ้ตัวนี้เอาให้ได้ซะก่อน ไม่เสียวได้ไหม เดินผ่านแล้วเฉยๆเป็นไงเป็นกันอย่างเนี้ย เนี่ยไม่ให้หวั่นไหวในตรงเนี้ยอาตมาว่าเดี๋ยวมันจะไต่ขึ้นไปเอง จากนั้นพอโยมได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ย ขยับไปอนาคามี ตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส สัมผัสทางกายปั๊บเนี่ย เกิดพอใจไม่พอใจขึ้นมาดับได้เร็วไหมกระพริบตาเดียวจมดับได้ไหม ฟังเขานินทามาปุ๊บเกิดไม่พอใจปุ๊บดีดนิ้วดับไหม หรือไม่ดับหรือดีดหลายรอบ <laughs> ใช่ไหม กระพริบตาหลายครั้งเหลือเกินเนี่ย พระเจ้าบอกดีดนิ้วทีเดียวปั๊บต้องหายกระพริบตาทีเดียวปั๊บต้องหายเนี่ยอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศใช่ไหม เนี่ยทำให้ได้อย่างนี้รับรองว่าเดี๋ยวมานะก็ได้ค่อยๆสร้างกำลังไป